ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ต้องกลับมาอิ่มอร่อยกันต่อนะครับผม เอ๊ะแต่ว่านะฮะเอ่อจานหายไปไหนใบหนึ่งครับ
หมดแล้วครับเมื่อกี้ผมกินทั้งจานเลยครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห
อืม
มันนุ่มมากเมื่อกี้คุณแม่บอกว่าไม่ต้องไปผัด
ครับ
พอพอราดใส่ข้าวปุ๊บก็คลุกได้เลยคลุกปุ๊บออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้เลย
อืม เออหน้าหน้าตายังไงครับ
แล้วรสชาติพอดีมาก
ตัวอย่างหายหมดเลย
โอ้คุณมุดไปดูในท้องผมแล้วกันนะ
เนี่ยพี่อู๊ดทำไมไม่เป็น professional เลย
มันมีตั้งหลายอย่างเบน
เหรอฮะ
เนี่ยเมี่ยงคำยังมีอยู่
อ๋อก็
ลอง
อืม
จะเห็นหน้าตรงหน้าตาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะ
ดูสิ
เมื่อกี้เรียกได้ว่าแทบจะไม่ต้องล้างจานกันเลยทีเดียวนะฮะอ่ะและ
ใช่
<chuckles>
อีกหนึ่งอย่างตอนนี้นะฮะนั่นคือเป็นสินค้าอยู่ในผลิตภัณฑ์ของเอ่อแบรนด์ของวันเหมือนกันใช่ไหมครับผมเป็นเมี่ยงคำวันใช่ไหมครับผม
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งของโปรดเมื่อกี้แอบได้ยินมาว่าเป็นของโปรดของพี่อู๊ดด้วยนะฮะเมี่ยงคำนี่นะฮะ
ใช่ ทานยังไงครับคุณแม่ครับ
นี่
อา ค่ะ
อ่านี่นี่
นี่คือ
เอาเลยค่ะ
ทำเลยดีกว่า
เมี่ยงคำนี้ก็จะมีองค์ประกอบนะฮะนั่นคือใบใบอะไรเอ่ยเมื่อกี้
นี่ เวลาห่อห่ออย่างนี้
ใบชะพลูเรา
ใบชะพูใช่ไหมฮะ
จะทานกับใบชะพลู ผักคะน้า
ครับ
ที่ทานใบอะสด ๆ ทานได้หมดทุกอย่าง ผักกาดหอม ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่
ครับ
ชะพลูเขาจะฉุนไปหน่อย ก็ผักกาดหอม คะน้า สลัดแก้ว
อ๋อ ฮะ
ได้หมดเลยค่ะ อันนี้ว่าตรงนี้ถ้าเราทานเนี่ยมันจะมีรสอยู่ สาม รส เปรี้ยว เค็ม หวาน เผ็ด
นะฮะ
เห็นไหม
อันนี้คือเป็นสูตรน้ำเฉพาะเดี๋ยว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 พี่อุ๊ด
เคี้ยวก่อน
อะไร
เดี๋ยวให้พูดคุยกันก่อนได้ไหม
ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวนะฮะ
<laughs> นี่ก็จับใส่อย่างเดียวเลย
ไม่จะทำให้ดูว่าเมี่ยงคำเขาทำยังไง
เดี๋ยวสิให้พูดให้พูดถึงก่อนได้ไหมพี่
อย่าทำกับพี่อย่างนั้น
เออ นะฮะแล้วใบชะพูในประโยชน์ของใบชะพูนี่คือช่วยช่วยในเรื่องของ
อ่านี่ดีได้ละได้ละ
มันมีแคลเซียมสูง
อะไรครับคุณแม่ แคลเซียมสูงโอ้โห
ใช่ คือใน หนึ่ง ชุดเนี่ย
ครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า เป็นตัวปรับธาตุปรับสมดุล ทานดี
อืมงั้นดีต่อสุขภาพแน่นอน
แต่ทีนี้ใช่อันนี้ว่าถ้าในกรณีไม่เป็นเบาหวานเนาะ <chuckles> ค่ะ
ครับ ครับอ๋อคือเอ่อเมี่ยงคำเนี่ยจะมีตัวเขาเรียกน้ำอะไรครับน้ำน้ำจิ้มอะ
น้ำจิ้มเมี่ยงคำ
น้ำจิ้มใช่ไหมฮะ
ในนี้นี่มันจะมีหลายสูตรนะคะ
อืม นี่แหละครับ
เราสามารถจะใส่ อา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดูดู
ให้คุณคุณแม่ก่อนพูดก่อน
ดูนะฮะ
เออ
อย่างนี้ใช่ไหมวิธี
อันนี้ นะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเนี่ยผมมีคำถามว่าคุณแม่
นี่เป็นคนข้าม นะฮะ
ว่า
อ๋อ จาน นะฮะอือฮึ
ว่าอ่าทำไมเมี่ยงคำเนี่ยจะต้องทานกับ
ครับ
ต้นหอมแดง อ่าขิง เอ้ยข่าแล้วก็พริกแล้วก็มะนาว
พริก มะนาว
ทำไมต้องต้องเป็นพวกนี้ฮะ ตะไคร้ไม่ได้เหรอครับ
อ๋อ ได้เหมือนกัน แต่ว่าที่เราทานเนี่ย พอดีมันผสมกันแล้ว หนึ่ง ทำให้เลือดลมดี อะไร
อ๋อ
แก้หวัด แก้ คือ คือตัวนี้เป็นตัวที่ว่า
เป็นสรรพคุณ
สรรพคุณตัวนี้มันคือ ถือว่าเท่าที่วิจัยปรับสมดุล
โอ้เขาเรียก
ครับ
นะคะ
ว่าปรับสมดุลในร่างกาย
ใช่ค่ะ
เลือดลมไหลเวียนดี
ใช่
อือฮึ
ถ้าทานน้อยเป็นยาระบายทานมากเป็นยาถ่าย
<laughs> ใช่
นี่โอ้โหนี่เชี่ยวจริงๆแล้วของ
ใช่ ค่ะ
อันนี้ผมสืบสืบดูแล้วนะผมจะลองทานดู
โปรด
อา
ครับ อือหือ ไม่ต้องแนะนำเลยนะฮะมือถึงไม้ถึงเป็นไงครับ
อืม มันสุดยอดมากนี่ผมใส่ไม่ครบนะ
อืมอืม
เหลือมะพร้าวคั่ว
นี่
อืม
กับถั่วลิสง
ครับ
แต่
ค่ะ
ซึ่งซึ่งจะอยู่
ว่าผม
กุ้งค่ะ
ในถุงใช่ไหมฮะจะอยู่ในถุง
อืม แค่นี้ยัง
<laughs>
แพ็กเกจครบอืม
อร่อยเลย
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดจะให้ดีมีกุ้งแห้ง
อืมค่ะ
กุ้งแห้งนะฮะ
มีกุ้งแห้ง
อา
แสดงว่าทีเด็ดทีเด็ดนี่ต้องอยู่ที่นี่แน่นอนน้ำจิ้มใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหอันนี้สุดยอดมาก
น้ำจิ้มเมี่ยงคำซึ่งขอขอโทษนะขออภัยนะครับอันนี้คืออ๋อมีมีมีเป็นกระปุกแยกด้วย
ใช่ค่ะ เป็นขวด
ใช่ไหมฮะคือถ้าใครอยากจะได้เฉพาะน้ำจิ้มกระปุกก็ความคุณแม่วันก็มีจำหน่ายแยกด้วย ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นสูตรคุณแม่คิดค้นเองใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มเมี่ยงคำเนี่ยเขาใส่กะปิไหมครับคุณแม่ครับ
เก่งมาก
เออ เราทำสินค้าทุกอย่าง เป็นตัวส่วนผสมกะปิเป็นหัวใจ
อ๋
โอเค
<chuckles>
อ
ค่ะ
ครับโอ้โหหอมไหมพี่หอมไหม
นะ
หอมนี่เดี๋ยวจะลองให้ดูอีกที
<chuckles>
บางคน
<laughs> อันนี้แถวบ้านไม่เรียกลองนะครับผม
บางคนคงไม่เคย คนคงไม่เคยทานเมี่ยงคำ
เรียกจริงจังนะฮะ
เดี๋ยวจะ
เออ
ค่ะ
ทำให้ดูวิธี
อ่ะ
อา
ห่อครับ
อันนี้
อา
ห่ออย่างนี้
เดี๋ยวทำช้าๆนะฮะใจเย็นใจเย็นใจเย็นช้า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 ๆพี่
อา
นี่นะปึ๊บ
กล้องจับไม่ทันช้าๆนะฮะ
ห่ออย่างนี้
อ่านี่วิธีต้องมีวิธีการห่อ
เอาด้านขวางเอาด้านยาวเนี่ยมาไว้ข้างหน้าอย่างนี้แล้วอย่างนี้นะไม่ถูกต้องด้านอย่างนี้
ครับ อืม นะอันนี้สหมงคลฟิล์มนะฮะ
อืม <chuckles>
ด้านอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็พับ
ด้านขวางครับ
พับเหมือนจะพับอย่างนี้แต่เราหลอกเราปุ๊บมาอีกทีหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ครับ อ๋อพับ
อืม
มันก็จะเป็นกลวยอย่างนี้อ่ามันก็จะเป็น
ให้มันเป็นกรวยอ่า
อืม
กลวยอย่างนี้
เหมือนกรวยแก้วกระดาษน้ำเนาะ
นี่แล้วเอาหยิบทีละชิ้นเราจะใส่เยอะถ้าใส่เยอะแล้วมันจะพูนเอาใส่อย่างละสองก็พอ
นะฮะ ครับ ครับ
ถ้าเกิดชอบ
แหมปกติเขาใส่อย่างอย่างละหนึ่งนะ
<laughs> เอาอย่างละหนึ่งเองเลยฮะ
เออ
เอ๊ะผมจำสูตรไหนมาวะเนี่ยอ่าอันนี้อย่างละหนึ่งนะครับ
<laughs> ครับ
เสร็จแล้วเอาน้ำจิ้มเมี่ยงคำ
ครับนี่แหละฮะ
ของแม่วันนะฮะใส่ลงไป
อืม ครับ เอ๊ะปกตินี่เขาใช้กี่ช้อนฮะเวลารับประทาน
แล้วก็ทานได้เลย
ประมาณ
แล้วแล้ว
นะคุณแม่
หนึ่ง ช้อนเนี่ยแต่ไม่ต้องพูนขนาดนี้ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวรสจัด
หนึ่งช้อนใช่ไหมครับผม ครับผม <laughs> เป็นไงครับ
ทานทีไรก็หวานหอมอร่อยทุกทีครับผม
<laughs>
นี่ผมนั่งทานได้ทั้งวันเลยนะฮะ
เออ
ใช่
ผมเชื่อครับผมดูจากเอ่อการโปรในการพับใบชะพูแล้วเนี่ยนะฮะโอ้โหยอดมือวางอันดับหนึ่ง
อร่อยจริงๆ
อันนี้
จริงๆ
อันนี้เมี่ยงคำชุดเนี้ย
ครับ
ถือว่าบรรพบุรุษเราเนี่ยให้มาดี เป็นอาหารชุดที่เรียกว่าสร้างความสัมพันธ์ใน ในหมู่เพื่อนฝูงในครอบครัว
ครอบครัว
ใช่ใช่
เพราะเราทานร่วมกัน ทานไปคุยไป
ผมจะบอกว่าในครอบครัวเนี่ยคือบางทีก็จะเห็นแบบว่าคุณแม่ทำให้คุณลูกซึ่งคุณลูกยังทำไม่เป็นห่อไม่เป็นไงใช่ไหมดูอบอุ่นดีเนาะเป็น
ค่ะ อะฮะ
อ้าว
ใช่
กิจกรรมภายในครอบครัวใช่ไหมฮะ
หรือหรือถ้าเด็ก ๆ เงี้ย เราก็นั่งไป เขาก็เล่นไป หยิบไป
อา
ถือว่าเป็นการฝึกทักษะเขาไปด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
บางทีเด็กอาจจะทานผักไม่เป็น
มันดี อาฝึก
อืม
ก็อาจจะเอาผักอย่างอื่นได้
ได้ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นผักที่คล้ายๆเป็นผักสลัดอะไรก็ได้
อือฮึ
อืม
เป็นผักที่เป็นใบอะผักกินใบก็ได้หมดใช่ไหมแม่ฮะ
ครับโอ้โฮ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โฮดูนี้น่ารับประทานมากเลยผมเชื่อนะครับว่าชาวด้นสยามเนี่ยหลายท่านเนี่ยนะครับตอนนี้น้ำลายสอกันหมดแล้วนะครับอยากจะทราบอยากจะบางท่านเนี่ยคงอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ของกะปิวันเนี่ยนะครับเป็นของตัวเองแล้วอะครับคุณแม่วันครับผมเอ่อกะปิวันเนี่ยมีจำหน่ายอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้มีจำหน่ายที่ตลาด ออ ตอ กอ
อือฮึ
ล็อก สี่ทับห้าสิบสอง ห้าสิบสาม นะคะ
ครับ
แล้วก็ที่เดอะมอลล์ทุกสาขา แผนกแห้งชำ
เดอะมอลล์
เดอะมอลล์ทุกสาขา
ค่ะ แผนกแห้งชำ
อ๋อครับ
แล้วก็ยังค่ะ
ๆ ๆอือ
แล้วก็ยังมีที่
ๆ ๆ ๆ ๆ
เอ่อ สโมสรสวัสดิการทหารบกนะคะแล้วก็ยังมีที่อื่น
ครับ อือฮึ
ๆ อีกอะค่ะ
อ๋อ นี่คือภายในกรุงเทพใช่ไหมครับแล้วอย่างงี้ถ้าชาวต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะ ใช่ๆ
สนใจจะสามารถสั่งซื้อได้ทางไหนบ้างครับ?
สั่งซื้อ โทรสั่งซื้อได้เลยค่ะ เราส่งไปรษณีย์ให้ได้
อ๋อส่งไปรษณีย์ให้
ใช่ค่ะ
นะฮะ อันนี้มีหมายเลขโทรศัพท์ไหมเอ่ย มีใช่ไหมครับ ขึ้นด้านล่างแล้ว
ค่ะ
นะฮะ อันนี้จะเป็นหมายเลข ศูนย์ แปด หก ห้า ห้า สอง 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 ศูนย์ หก ใช่ไหมครับ นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็อีกมีหนึ่งหมายเลขด้วยซึ่งเป็นโทรศัพท์บ้าน อันนี้โทรได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ไหมครับ?
ได้เลยค่ะค่ะ
ได้เลยนะฮะ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เก้า นะฮะ หก สี่ ศูนย์ สอง นะครับผมนะฮะ ผลิตภัณฑ์จากกะปิวันนะครับ มีถ้าใครสนใจกะปิก็สามารถสั่งได้เมี่ยงคำต่างจังหวัดสั่งนี่สามารถส่งได้ไหมครับ?
ๆ ส่งได้ค่ะเป็นของสดก็
อืม เป็นของสด
หาเพิ่มเติมนะคะ
อ๋อ ครับ
ถ้าเป็นมะพร้าว ถั่ว กุ้งแห้งและน้ำเมี่ยง
ครับ
เราก็ยินดีส่งให้
อ๋อสามารถสั่งแยกได้ด้วยใช่ไหมครับ
นะคะ ค่ะ ได้ค่ะ ๆ
สุดยอดไปเลยเนาะ
ค่ะค่ะ
นะฮะ เอาอย่างงี้
นะ
เมื่อกี้ยังคุยกันไม่เสร็จเลยนะครับผม เรื่องราคานะฮะ เพราะว่าได้ข่าวว่าราคาถูกมากๆนะฮะ เมื่อกี้เอาอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะฮะ กะปิซองแบบนี้นะฮะ
ยี่สิบ บาท
ยี่สิบ บาทนะฮะ ซึ่งสามารถ เอ่อ นำคลุกกับข้าวได้นะฮะ อย่างที่บอกว่าผู้ชาย
สี่จาน
ผู้ชายเท่าไหร่นะ ผู้ชายสาม ผู้ชายสาม
ผู้ชายสามผู้หญิงสี่
ผู้หญิงสี่นะฮะ เยอะมาก ยี่สิบ บาท แบ่งกันกินรับประทานกับเพื่อนได้นี่เยอะมากเลยนะฮะ ยี่สิบ บาทเองนะฮะ แล้วในมือพี่อู๊ด อ๋อ เหมือนกันนะฮะ
เหมือนกัน
เอ่อ กะปิในน้ำมัน
อ่านี่อันตัวนี้ครับกะปิในน้ำมันถั่วเหลือง
อ่า น้ำมันถั่วเหลือง อันนี้ อย่างนี้กระปุกละเท่าไหร่ครับคุณแม่
อันนี้ แปดสิบ ค่ะ
แปดสิบ บาทนะฮะ ซึ่งก็ไม่แพงเลยนะฮะ มีกี่ไซส์ครับ
มี สอง ไซซ์เองค่ะ
สองไซส์
อันนี้กับอันนี้นะคะ
อันนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
อ๋อเป็น
ค่ะ
อ๋อ นี่คือตัวเดียวกันใช่ไหมฮะ แบบซองกับแบบกระปุก
ใช่ค่ะ
เรียกว่ากะปิสูตรหนึ่งที่ไม่ได้ผสมอะไรเลยคือกะปิเพียวๆใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมฮะ อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ผสมแค่น้ำมันถั่วเหลือง
ครับ
อันนี้จะไม่มีน้ำมันถั่วเหลืองสูตรหนึ่ง
อันนี้ไม่มีน้ำมันถั่วเหลือง
เป็นกะปิ เอ่อ ดั้งเดิมอะค่ะ ไม่ไม่มีอ่าใช่
อันนี้มีน้ำมันถั่วเหลือง ตัวนี้เท่าไหร่นะครับคุณแม่
อ๋อ
ร้อยยี่สิบค่ะ
ตัวนี้แหละครับ
แปดสิบค่ะ
อ่าอันนี้แปดสิบบาทนะครับ
โอ้โห เอ้ยมีไซส์ใหญ่ด้วยนะฮะ มีไซส์ใหญ่ด้วยซึ่งเป็นกะปิสูตรหนึ่ง
เออ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับคุณแม่
ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบ บาท โอ้โห กระปุกใหญ่อะ แน่น แน่นตึบนะฮะ นี่ไม่มีฟองอากาศเลยนะฮะ
เก็บไว้ได้
นี่ถ้าเกิดกินกับมะม่วงอย่างเดียวนะฮะได้ประมาณห้าเดือน
โอ้โห
<laughs>
เก็บได้ครับ
ผมจะบอกว่ามันเยอะจริงๆ
นี่คือสมมตินี่คือ อันนี้คือแกะปุ๊บบิดจิ้มได้เลยใช่ไหมฮะโอ้โห
ได้เลยค่ะได้ค่ะ
สะดวกสบายมากๆเลยนะฮะ
นี่ถ้าเกิดใครทานส้มตำนะครับคุณเบนถ้าไม่
เออ ครับ
อืม
ชอบใส่ปลาร้า
ครับ
เปลี่ยนจากปลาร้ามาเป็นกะปิได้นี่รสชาติก็โอเคเหมือนกัน
อืม
เหรอ
สค่ะ
ครับ
เออส้มตำกะปิใช่ไหมฮะ
ใส่ตำกะปิแทนบางคนแพ้ปลาร้าไง
อือฮึ
เออ
แต่ถูกกับกะปิ
อ๋อ
ใช่
และมีอีกหนึ่งอย่างนั่นคือน้ำพริกกะปินะฮะ น้ำพริกกะปินี่มีกี่ไซส์ครับคุณแม่
มีอย่างถุงแล้วก็อย่างขวดสองไซส์เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อถุงนี่มีสอง สองอย่างนั่นคือน้ำมันกับแบบว่าเป็นน้ำพริกใช่ไหมครับอย่างนี้กระปุกละเท่าไหร่ครับ
ค่ะค่ะค่ะ เหมือนกัน แปดสิบค่ะ
อ๋อราคาเท่ากันเลย แปดสิบบาทใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้ดีมากเลยนะฮะ นี่คือกะปิวันนะครับ ผมก็ราคากะปิวันไปละนะฮะ และอีกหนึ่งอย่างนั่นคือเมี่ยงคำนะฮะ
ทำ
จากผลิตภัณฑ์วันนะครับผม อย่างนี้มีสอง สอง สอง สองผลิตภัณฑ์ใช่ไหม เอ่อ สอง สองแพ็กเกจใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เอาแบบนี้ก่อนละกัน แบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ เป็นชุดหน้า
อันนี้ หนึ่งร้อย บาทค่ะ
หน้าตาสวยงามมากๆเลยนะฮะ
ที่ผมชอบคุณแม่ตั้งราคาเนี่ย
<chuckles>
หนึ่งร้อยก็หนึ่งร้อยเลยแปดสิบก็แปดสิบร้อยยี่สิบก็ร้อยยี่สิบไปเลย
ราคาห้วน
ราคาแบบห้วนๆเลยคือแบบ
อา
ๆหยิบ
<laughs> ไม่ต้องกังขาแล้ว
อา
อืมไม่ต้องคำนึง
หยิบจ่ายไม่ต้องรอเงินทอน
พอดีนะฮะเออ
พอดีเป๊ะกับการจับจ่าย
อันนี้ อันนี้แพ็กเกจสวย หนึ่งร้อย บาท แล้วแบบถุงล่ะครับคุณแม่
อันนี้ เก้าสิบ ค่ะ
เก้าสิบ บาท
เราก็คิดว่าช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะ เอาแพ็กเกจแบบง่าย
อ๋อ
ๆ แล้วเราก็แลดูน่าทาน
ครับดีดีดีมาก
นี่ถุงนี้ใส่ขยะได้ด้วย
นะคะ
ใช่ไหม พอทานเสร็จใช่ไหมฮะ ถุงพลาสติกก็ใส่ทีเดียวเลย อะไรอย่างนี้เนาะโอ้ดูคุณแม่ใส่ใจทุกอย่างเลย
<laughs> ค่ะ ชุดเล็กก็มีนะคะ ชุดเล็กสำหรับ
ชุดเล็กก็มีฮะ
ชุดเล็กด้วยเหรอ
ท่านก็มีชุดเล็ก
ชุดเล็กเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้า บาทค่ะ
ชุดเล็กสี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้า บาทเอง โอ้โห หนึ่งอิ่มและดี
โอ้สี่สิบห้าบาทนะฮะเอาแม่มีติดห้ามาอีกแล้ว
<laughs> ที่จริง
แม่บอกเลยครับว่า
ที่จริงจะให้ ห้าสิบ แต่ว่าเราก็คิดถึงว่า เอา เอาแค่ สี่สิบห้า เพื่อว่าเป็น
อ๋อจริงๆห้าสิบ
อาใช่
จริงๆห้าสิบถ้าเกิดใครดูรายการนี้แม่บอกว่าเหลือสี่สิบห้า
เออ
อา ใช่ๆถ้า
<laughs> นะฮะ
ถ้าดูรายการนี้สั่งนะจะให้คิดพิเศษนะคะ
อ่าแม่แม่บอกเลย
ดูสิฮะ
อาค่ะ
ครับ
บอกเลยครับผม
อย่างอย่างกรณีซองอย่างเงี้ยนะคะ
ถ้าดูรายการนี้อยู่ปกติยี่สิบบาทถ้าคุณชมรายการนี้บอกว่าดูรายการนี้ค่ะคุณแม่
อา เป็น แถมอีกหนึ่ง ซอง เป็นหก
ฮะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซองเหรอ หกซองร้อย อา
หกซอง เดี๋ยวนะฮะ คือถ้าไปที่อตกใช่ไหมครับ
อา
นะฮะ ซึ่งร้านคุณแม่อยู่ที่
ค่ะ ค่ะๆ
อตก
เดี๋ยวจะแจ้ง เอ่อ ผู้ช่วยที่ขายอยู่
ครับ
ว่าถ้าดูรายการนี้ขาย หกซองร้อยค่ะ
บอกว่ามาจากรายการด้นสยามนะฮะ
อ่า
ซึ่งดูคุณแม่วันอยู่ในวันนี้นะฮะไปถึงบอกเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
หกซองร้อย
ธรรมดานี่
อา
โอ้โห
ห้าสองร้อย
ครับ
ค่ะ
นี่หกสองร้อย
แถมไปหนึ่งซอง
ค่ะ
ห้าแถมหนึ่ง
โอ้โห นะฮะ ซึ่งนี่นะครับผม ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้หมายเลขด้านล่างเลยนะครับผม ศูนย์ แปด หก ห้า สอง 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 ศูนย์ หก นะฮะ ซึ่งเราก็มีเบอร์โทรศัพท์บ้านด้วยนะฮะ นั่นคือ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เก้า หก สี่ ศูนย์ สอง นะครับผม
ครับ
แหม ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆนะฮะ ซึ่งเรียกได้ว่าคุณแม่วันเนี่ยใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระบวนการผลิตนะฮะ ที่รักษาความสะอาดมากๆเลยนะฮะดีต่อสุขภาพรวมถึง
ค่ะ
เอ่อ ทุกๆอย่างสารอาหารในทั้งเมี่ยงคำทั้งน้ำพริกกะปิเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โอ้โห รับประทานนี้ก็ดีต่อสุขภาพนะฮะ ดูจากการใส่ใจในเรื่องของฉลากเนี่ยนะฮะ บ่งบอกทุกรายละเอียดเลยว่ารับประทานไปเนี่ยมี เอ่อ สารอาหารอะไรบ้างนะฮะ ซึ่งดีต่อสุขภาพมากๆจริงๆนะฮะ
ใช่และที่สำคัญนะครับ กะปิเหล่านี้นะครับทำจากคนไทยคิดโดยคนไทยภูมิปัญญาของคนไทยและถ้าคุณคือคนไทยไทยไทยคือคุณครับผม
อืม ครับ โอ้โฮ
วันนี้ขอบคุณแม่วันมากนะครับ
สุดยอดเลย
ค่ะ
ครับผม
ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการพวกเรานะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆเลยนะครับผม
ขอบคุณครับ
นะฮะเออ
ค่ะ
นะครับ ก็ <sucks teeth> นะฮะเห็นอยู่เห็นอยู่หน้านี้แล้วนะครับ
ฟังเพลงดีกว่าเราจะได้ไปหาทานกะปิกันต่อ
เพื่อเป็นการรักษามารยาทนะครับผม นะฮะ ไปฟังเพลงเพราะ ๆ ก่อนแล้วกันนะครับผม
ครับ
นะฮะ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ